สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ มาชมค่าย Mazda นะครับ Mazda สาม Sport เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เพิ่งใส่แม็กใหม่มาเลยนะครับ ยางดอกเต็มสีเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย รถไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ใครสนใจชอบ Mazda นะครับ สปอร์ตแน่นอน สวยๆ สภาพดีๆ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ แม็กใหม่เลยนะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว ชมเช็คดูรถทดลองขับเลยครับ สีเคลือบแก้วมาเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยชน รถสภาพโดยรวมสวยครับ ภายในเบาะหนังโทนสีดำสปอร์ตแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปี สิบสาม จดปี สิบสี่ นะครับ ภายในภายนอกเรียกว่างามนะครับ ใครถูกใจเข้าใจนะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ เครื่องก็จะไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ โดยรวมสมบูรณ์ครบจบเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถดีคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ มาดูได้ครับ มาทดลองขับได้เลยครับ รถสวยๆนะครับ ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ไมล์แท้ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพเกรด A มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แม็กยางใหม่สวยใสสภาพนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ กับ Mazda สาม Sport นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถโดยรวมเรียกว่าครบจบกับราคาสภาพคุ้มแน่นอนนะครับ แม็กสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สีก็สวยเต็มนะครับ เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ สภาพแบบนี้ถูกใจสาย Mazda Mazda สาม Sport จัดไปครับ ราคาสภาพก็น่าสนใจนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Mazda นะครับ เครื่อง พันหกร้อย นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Minor Change นะครับ เครื่องไม่จุกจิกแล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โดยรวมสวยสภาพดีๆนะครับ เป็น Mazda สาม สีแดงนะครับ สีแดงโรงงานนะครับ ไม่ได้กลับสีมาแต่อย่างใดนะครับ ใครสนใจถูกใจก็มาดูรถทดลองขับด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ภายในสวยๆ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชาก ไม่มีรอ ใช้งานได้เลยครับ นี่เลยครับ ใครถูกใจนะครับ ก็มาดูรถทดลองขับนะครับ ราคาสภาพภายในก็กว้างขวางนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถึงจะเป็น แฮชแบ็ก ห้า ประตู โดยรวมก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ สำหรับ Mazda หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda นะครับ จะได้ทั้งข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลของแต่งของเพิ่มของเสริมนะครับ คันนี้ไม่เคยแต่งซิ่งครับ ไม่เคยแต่งซิ่ง ใส่แม็กหล่อๆอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยรวมครบจบเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ